ไหนลองปล่อยมือ ปล่อยมือ ปล่อยมือเลย เฮ้ยลอยได้เว้ย
ลอยได้มันก็ประกาศลอยดอก
มันมีชูชีพอยู่มันลอย
ลอยได้ปะ
เออมันลอยได้อยู่
เบิ่งมันลอยได้เปีย
มันจมล่มจมล่มเด้
เออ สร้างกับข้าวสร้างนี่มาแล้ว
เขาล่อบินเหรอวะ
พากันยืนถ่ายอยู่นี่เลย วายเอา
เอาลอยไป ลอยครับไอ้ช้าไป
มันประกาศร้อยอีเดียนประกาศร้อยมันเลิกกันประกาศร้อย ท่วมหัวผู้ใหญ่พุ่นเนาะ อีแม่สาวประทันเด้อสิบอกให้ แม่สาวประทันเด้อ ได้ยินบ่ หูแดดมากเจ้าของเสียบจังไหน
เจ๊บอกกดปุ่มกลางกันแล้ว
คุ้มกลาง